ปีที่แล้วจะบินไปญี่ปุ่นกลัวตาย
อืม
ผมก็บอกครับถ้าไม่รับถ้าตายอ่ะก็ไม่รู้ทำไงเหมือนกันนะช่วยอะไรไม่ได้จริงๆนะสรุปอีกวันหนึ่งเตรียมตัวนู่นนี่นั่นอยู่ก็รับ รับก่อนยังทำไม่ได้
อืม
ไม่เป็นไรค่อยๆว่ากันไปนี่ฉันก็ยังทำไม่ได้
แต่แต่หลักเชื่อในใจมีแล้วไง
ใช่อย่างน้อยเนี่ยขอ
อืม ตรงนั้นเป็นสำคัญ
ขอกุญแจดอกนั้นก่อนอ่าได้คลิปของอาจารย์อามินของอาจารย์ชริฟนั่นแหละครับว่าโอเคทำรับนี่มันง่ายนะ
อืม
มันเป็นอย่างงู้นอย่างนี้นะเพราะว่าแกกลัวเนาะฮิญาบใส่ไม่ได้แกไม่ชอบออกไปไหนแกกลัวการเปลี่ยนแปลงอ่ากลัวนู่นกลัวนี่มารับก่อนได้
ความยากลำบาก อืม
ด้วยเหตุผลหนึ่งสองสามสี่ห้านะโอเคไหมแล้วแกก็ส่งไปปั๊บก็บาสรับเถอะรับเถอะ
อืม โห
กลัวครับแกก็กลัวตายเหมือนกัน
อ๋อสุดท้ายคุณคุณแม่รับใช่ไหม
รับครับ
อันฮัมดุลิลละฮัมดุลิล
แล้วก็ ภรรยา
อืม
ก็บอกกันนะตอนแรกก็
อืม
what เอาจริงๆก็สงสารเขาระดับหนึ่งนะเพราะว่ามาปั๊บผมรับกับพวกพี่นุชปั๊บผมโทรหาแม่ปั๊บผมไปบอกแกเลยในห้องมิน รับแล้ว
อืม
ผมไม่ได้พูดอะไรกับแกเลยนะหน้าก็เหวอครับแต่ว่าด้วยความที่ผมเนี่ยกับคนในครอบครัวเนี่ยเขารู้ว่าผมอะโอเคหัวดีฉลาดมีอะไรมีเหตุผลมีตรรกะนู่นนี่นั่นไม่
อืม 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 คือไม่ใช่ว่าจะโดนใครมาหลอกอะไรง่ายๆ
ใช่ใช่ใช่ไม่ไม่โง่อยู่แล้วเออไม่โง่อยู่แล้ว
คิดเป็นคนคิดเยอะอะ
บอกภรรยาไปครับแล้วก็ผมว่าเรื่องความยากน่าจะเป็นเรื่องนี้มากกว่าคือภรรยายังเป็นผู้ปฏิเสธอยู่แล้วก็ผมเป็นอ่าผมเป็นมุสลิมแล้ว
ครับ อืม
พอแต่พอเล่าไปแกเชื่อนะครับเชื่อเชื่อผมก่อนแล้วข้อแรก
อืม อืม
เชื่อผมก่อนเพราะว่าผมเป็นอะไรที่ศึกษาค่อนข้างเยอะแล้วก็พอพูดไปพูดมาเชื่อแหละแต่ไม่กล้ารับเหมือนกัน
อืม อืม
ไม่กล้ารับเหมือนกัน
อืม
แล้วก็ตอนปีที่แล้วจะบินไปญี่ปุ่นกลัวตาย
อืม
ผมก็บอกครับถ้าไม่รับถ้าตายอ่ะก็ไม่รู้ทำไงเหมือนกันนะช่วยอะไรไม่ได้จริงๆนะสรุปอีกวันหนึ่งเตรียมตัวนู่นนี่นั่นอยู่ก็รับรับก่อนยังทำไม่ได้
อืม
ไม่เป็นไรค่อยๆว่ากันไปนี่ฉันก็ยังทำไม่ได้
อืม แต่ แต่หลักเชื่อในใจมีแล้วไง
ใช่อย่างน้อยเนี่ยขอ
อืมตรงตรงนั้นเป็นสำคัญ
ขอกุญแจดอกนั้นก่อนกุญแจดอกที่ว่าแม้ว่าจะชุบตัวร้อนแรงขนาดไหนอย่างน้อยมีดอกเนี้ยอย่างน้อยได้เจอกัน
อย่าง อย่างน้อยตัวรอด
ใช่อย่างน้อยเอาตัวรอดก่อนแล้วก็อัลฮัมดุลิล
ตัว ใช่ นี่แหละก็สุดท้ายก็รับมาเอากุญแจสำคัญก่อน
ลาห์ ใช่ ใช่โอเคละหมาดได้บ้างไม่ได้บ้างรอมฎอนเข้าก็อัลฮัมดุลิลลาห์ใช่เป็นเรื่องรองลงมาแล้วก็ค่อยๆพยายามพยายามกันไปครับ
keyword สำคัญ อืม ให้เป็นเรื่องรองลงมาละ